เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม The Battle Cat แมวเหมียวประจัน ในวันนี้นะครับ ตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆนะ ผมก็นำมาปรับใช้สักเล็กน้อย ก็คือผมเนี่ยจะเอาเซตที่เป็นตู้กาชาในแต่ละตู้เนี่ยมาดวลกับเทพเจ้าแมวนะครับ โดยที่ผมจะสุ่มในแต่ละตู้แต่ละตู้ไปเรื่อยๆนะว่าตู้เนี้ยถ้าเอามาเจอเลยเนี่ยไม่ต้องเอาตัวละครอื่นมาเลย ไม่ต้องเอาแมวตัวอื่นมาเลย เอาแมว uber rare เนี่ยของแต่ละตู้เนี่ยมัดรวมกันแล้วไปสู้กับเทพเจ้าแมวเนี่ยถ้าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันก่อนว่าเซตในวันนี้ที่ผมจะพาไปเนี่ยคือเซตอะไรนี่นะครับเซตที่ผมจะเอาไปในวันนี้นะครับมันมีชื่อว่า Almighty สักอย่างแหละผมจำไม่ได้เดี๋ยวผมขึ้นให้ นะครับมันจะรวมเหล่าเทพเจ้านะคือหน้าตามก็จะสีทองทองเนี่ยเท่ๆแบบนี้นะครับแล้วก็จะเอาแมวโง่ๆเนี่ยไปสองตัวนะเอาไปปล่อยเล่นๆนะครับโดยด่านที่ผมจะไปเล่นก็คือด่านมูลใน chapter สุดท้ายนะที่จะเอาไปสู้กับเทพเจ้าแมวนะครับแล้วมันก็มีพวกเอเลี่ยนเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าคนไปแต่ uber rare เนี่ยทั้งตู้เลยเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับเนื่องจากว่า uber แต่ละตัวเนี่ยมันมีราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับในการเล่นครั้งเนี้ย ผมจะเอา Rich Cat ไปด้วยนะเพื่อที่มันจะสามารถส่งเจ้าแมวพวกนี้ไปได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าถ้าผมไม่เอาตัวอะไรไปเลยเนี่ยเอาแต่ uber rare ไปนะเอาแต่เซตหนึ่งเซตไปทั้งเซตเลยเนี่ยพูดอะไรก็ไม่รู้งงไปหมดละมันจะเป็นยังไงนะครับถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปชมกันเลย อืม สัมผัสได้ถึงความโหด และความน่ากลัวในใจก็คิดว่ามันจะร้อนหรือเปล่านะคุณผู้ชม ผมส่งแมวโง่ไปก่อนไปเลยอันนั้นนั่นนั่น เอาละ ตอนนี้เงินยังไม่ขึ้นมาเลยสักหน่อยหนึ่งนะครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเออนั่นแหละโอ้โหแล้วมันมีเวฟด้วย ไม่ เอาละพวกเอเลี่ยนเริ่มออกมาแล้ว ผมจะส่งตัวไหนไปก่อนดี อ่าผมว่าผมเอาอ่า นี่ โอ้โหตัวใหญ่พอกันเลยหมาดิหมา หมาหมาได้หมดอะ ถ้าเรื่องระยะนี้การโจมตีต้องเอานี้ไปเลยโอ้โหผมบอกเลยว่าอลังการงานสร้างแน่นอนไฟนี้ ผมว่าผม ต้องชนะแหละถ้าแพ้นี่อายตายเลยนะ เอาละมันก็ออกมาเรื่อยๆแล้วนะครับคุณผู้ชม ผมจะต้องส่งใครไปดีตอนนี้แมวโง่ผมอยู่เต็มเลย นี่ผมส่งอนุบิสไปอนุบิสเนี่ยมันป้องกันเวฟได้ด้วยนะ นี่ความสามารถมัน เอาละ ผมจะส่งใครไปอีกอ่าผมส่งอ่านี้ไปเลยอามาเทระสึนี่ซี่ทองทั้งเกม แบบว่าโคตรเท นี่ผมสั่งฟีดอุ้ยอุ้ยโอ้โหโดน wave ตอนนี้เท่าที่เห็นนะ ง่ายเก่งไปหมดแล้วเอาละโดน warp ด้วย อือเซตนี้บอกได้คำเดียวว่า ไม่เหมาะกับการมาสู้กับพวกไอ้พวก star เอเลี่ยนเลย มันไม่มีใครจ่อก่อได้เลยอะเอาละ อืมส่งโคนอสไป ส่งซุดไปเลยอีกตัวหนึ่ง มันเราเสียเปรียบเพราะว่าเราโดน wave ไงคุณผู้ชมนึกออกใช่ไหม พอโดน wave แล้วก็ทำอะไรไม่ได้เลยทีนี้ โอ้โหสีทองเต็มเกมไปหมด ทั้งโดน wave ทั้งโดน warp โอ้โหโดนทุกอย่างเลย เอาละอือแต่ถ้าทำ damage ได้ก็คือจบเลยนะ เทพเจ้าก็เทพเจ้าแมวเถอะ พระจงพระเจ้าอะไรเจอแมวผมตบเลี้ยงทุยตบไปเลี้ยงหมดอะ โอ้โหแต่ว่าเจอเจ้าใสโคน warp นี่ก็ ถึงบ้านนะครับ นี่เป็นไง เจอหมัดทองคำเข้าไป โอ้โหเนี่ยมันปล่อย wave มา นี่ผมยิงปืนปิ้วนี้แน่ ตอนนี้นะครับปล่อยไม่ได้สักตัวเลยเพราะว่ามัน cooldown อยู่ นี่โดนมาแล้วหนึ่งทีผมปล่อยได้แต่แมวโง่ของผม ไปไปไปสู้เขาอือ อือก็จะจ่อเกาะมันได้ มาดูว่าตู้เนี้ยจะสามารถจัดการเจ้าพระเจ้าแมวเนี่ย ได้หรือเปล่า เทพพระเจ้าเจอกับพระเจ้า มันจะเกิดอะไรขึ้นนี่โอ้โหโดนไปมัดหนึ่ง โอ้โหเอาละเอ้ยเหมือนผม หมอไม่ผิดหาเดทตัวแข่งผมนี้มันไปเลยใช่ไหม โอ้โหไปแล้วไม่เป็นไรอ้อมมาใหม่ได้นี่ยืนแทงเลยเฮ้ยบ้านผมโดนแล้วคุณผู้ชม อุ้ยบ้านผมโดนแล้ว โอ้โหเรียบร้อย เทพเจ้าก็เทพเจ้าแมว ไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่านโอ้โหดูพระเจ้าแมวเหลือเหลืออยู่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มาล้อมนี้ผมเอาไหม เพื่อความเฟี้ยว ผมเอาตัวป้องกันเอเลี่ยนมาด้วย พอถ้าสมมติว่าแมวอูเบอร์เนี่ยมันโดน warp ถอยหลังหายไปหมดนะผมก็แพ้อยู่ดีเพราะว่ามันไม่มีตัวไหนกัน warp ด้วยเลยมีแค่กัน wave ก็คือไอ้เจ้าอนุบิสเนี่ย ส่งไปก่อนไปดักบอสก้อนหนึ่งที แม่ สู้เขา เอาละเหลือมีเจ้าป่าโหลหมาหนาโง่มาแล้ว โอ้โห wave โดน wave ไปหนึ่งทีนี้ไงแมวผมอึดไหมโดนปลายห้อง wave นะแต่ว่าสบาย เอาละผมจะปล่อยให้มันเข้ามาไกลๆก่อนนะแมตช์นี้นี่ผมบอกเลยว่าสำคัญ รอบนี้เอาสุดออกไปก่อนแล้วก็เอาเออหนีอามาเทระซึ เอาละผมได้ตัวแทงที่เอาไว้แทงพวกสตาร์เอเลี่ยนละ ทีนี้ก็ง้ายผมละ โดนผมแน่งานเนี่ย นี่เป็นไงล่ะ แต่ละตัว เอาละนี่ ฮาเดสนะฮาเดสนี่มันมีเออเขาเรียกว่าไงนะ เลือดเนี่ยค่อนข้างเยอะแทบจะเยอะเป็นอันดับที่หนึ่งของเกมนะถ้ามันจะไม่ผิดนะแต่อยู่อันดับต้นๆนั่นแหละ เลือดนี่ไล่แสน ยืนแทงสบายๆเลยนะเอาละจะเจอบอสแล้ว ผมไม่รีบปล่อยดีกว่า เดี๋ยวบอสมันนั่นไง มันกระทืบ มาเป็นไงล่ะฮาเดส อาโพไดออกมา ต้องค่อยๆนะปล่อยไปหมดไม่ได้ มันขู่ดาวไม่ทัน มาเองคิ้วเองตัวใหญ่นักเลย หยุดไว้ก่อน นี่ไหน เอาละ หมาหาเดสโอ้โหยืนเดี่ยวกับบอสเลยคุณผู้ชม สนุกแน่นอนงานนี้ นี้ไอ้ไซโคนนั่นแหละที่เป็นตัวน้าลำคาญนะ มันชอบที่จะมา warp เอาละโดนไปเด้งหนึ่งที ต้องเอาไซโคนไปให้ได้ก่อน อือหือฮาเดสยังยืนอยู่ ยังไหวอยู่เอาละ อืมผมปล่อยตัวนี้ไปอีกตัวหนึ่ง โอ้โหโอ้โห ยืนสู้เขาอือเรียบร้อย ตัวน้ำลำคาญไปแล้วครับคุณผู้ชมหนึ่งตัว โอ้โหโดนกระทืบถอยหลังหมด เอาละ ตอนนี้โอ้โหแล้วมันเดินช้าคุณผู้ชมอูเบอร์ตัวนี้มันเดินช้าใช่ไหมก็มันจะถึงบอสมันก็ โอ้โหโดนตบเละเทะหมดมาแล้วไอ้ไสโคนไสโคนเอเดียนี่มันมาอีกแล้ว อือหือมามาได้หมดถ้าสดชื่นโอ้โหเรียบร้อย อ่ะไปอีกสองตัว อืมไป หมาดิหมาก็หมาดิ อย่าพึ่งใจเย็นก้อนไอ้ซ่อง โอ้โหโดนยับ อือหือเอาละ ผมว่าก็ไม่น่ารอดอยู่ดีนะ ทำ damage ไม่ถึงบอสเลยเพราะว่ามันมีตัวไอ้พวกแบบ ดักทางอยู่ข้างหน้าเนี่ย เออโดนอีกแล้ว โอ้ยโดนอีกแล้ว จะไปรอดไหมเนี่ยวันนี้ ลบไปก้อนไอ้พวกลูกจ๊อก จะจะทุกคนจะเห็นได้ว่าแมวพวกตัวเล็กๆตัวละห้าสิบบาทตัวละเจ็ดสิบห้าบาทเนี่ย มีประโยชน์นะเพราะว่าเป็นมีชิวออกมาสู้กับไอ้พวกคณะนี่แหละเพราะว่าอูเบอร์เพียวๆเนี่ย ทำให้คุณผู้ชมเห็นเลยว่าผมผ่านด่านนี้ได้ยากมากใช่ไหม ไม่ขยับเลยอยู่เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่มาสักพักหนึ่งแล้ว อืมโอ้โหนั้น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 โดน warp ด้วย มันอาจจะเป็นเพราะเซตนี้ด้วยหรือเปล่านะแต่ว่าถ้าสมมติเป็นเซตอื่นเนี่ยอาจจะผ่านได้ง่ายแบบไอ้พวกเซตโปเกมอนน่ะเพราะว่าเซตโปเกมอนน่ะมันไม่โดน warp ใช่ไหมมันอาจจะทำ damage ได้เร็วกว่านี้นะครับคุณผู้ชม เอาละโอ้โหผมปล่อยมาอย่างละสองตัวแล้วยังไม่ถึงบอสเลย มันจะ warp มันขยัน warp อะไรกันขนาดนี้ เป็นกำลังใจให้ผมนะ ผมจะพาตู้อูเบอร์ตู้เนี้ย โค่นล้มพระเจ้าแมวไปให้ได้เลย ออกไปออกไปโอ้โหมันไม่มีใครจัดการไอ้พวก โหนอยู่ข้างหน้าเลยอะเพราะว่าพอผมจะตีมันเนี่ยมันก็โดนไอ้พระเจ้าแมวเนี่ยวาร์ปถอยหลังหายไปหมด เอาละอึ๊ยังไม่ถึง เอาละต้องรอให้พวกมีชิวมันหายไปก่อนเราถึงจะสามารถเอาละเด้งสองทีแล้วคุณผู้ชม ได้หลุนตู้นี้ได้หลุนอือหือโดนอีก ฮาเดสยังยืนได้อยู่นะฮาเดสยืนได้อยู่จังหวะนี้ โอ้โหพาไปมันเกม e-sport เลยนี่มัน The Battle Cat e-sport หรือเปล่า โดนโจมตีไปเอาละ บอส อย่าพึ่งข้อทำ damage ก่อน ข้อทำ damage อือหือโดนไปทีหนึ่ง เอาละโอ้โหโดนอีกแล้วคุณผู้ชม อ่าเรียบร้อยครับ สรุปว่าตู้เนี้ยเอาอยู่แม่สีมันสวยเหลือเกิน เป็นสีทองนี้เป็นไงโพไซดอนนี่ขี้เขาเรียกว่าขี้มังกรน้ำนะวิ่งไปแล้วก็ทึ่งก้อนเลย และก็ ต้องทำลายฐานที่เหลือทีนี้มันก็ไม่น่ายากแล้วนะครับคุณผู้ชม สุดยอดไปเลย เรียบร้อยครับคุณผู้ชมก็สรุปได้ว่าตู้เนี้ยสามารถที่จะมาทั้งตู้ได้แล้วก็ผ่านได้นะครับแต่มันทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับของของเราด้วยนะว่าเก็บมามาแค่ไหนเลเวลของแมวอยู่มาแค่ไหนนะครับ ครั้งถัดไปจะเป็นตู้อะไรเพื่อนๆอยากดูตู้อะไรนะบอกผมมาได้เลยเดี๋ยวผมจะเอามาเล่นให้ดูนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าผมเอามาเท่าที่ผมมีนะถ้าสมมุติตู้ไหนขาดตัวไหนไปเนี่ยก็ เอามาเท่านั้นแหละมันมีแค่ไหนก็แค่นั้นนะครับหากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมที่จะกดติดตามกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยแล้วพบกันคลิปหน้าเจอกันวันก่อน สวัสดีจ้า